สบายดีพอแม่พี่น้องวัสดุสกคนพบกับสาวเจาะอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้สาวเจ้าก็สิพาทุกคนมาเกี่ยวเข่าตามเคยแต่ว่าเมื่อนี้เป็นพิเศษเลยทุกคนเพราะว่าเมื่อนี้เป็นมื้อทีสาวเจ้าะสแล้วหน้าเนาะแะ้วก็ปั่นเข่าแบบดีใจเนาะแล้วก็หลายคนกลับมาซอยไอพิมพกลับมาเอาอุ่นกลับมาเมื่อวานนีงก็หลายเนาะแต่ว่าเมื่อนี้แต่ว่าดีใจดีใจหลาย ดีใจหลายเลยมันนี่ยังประมาณเครื่องให้เลยทุกคนแล้วก็สิได้ปั่นปั่นข่าวแล้วมารุ่นน้ำกันเลยทุกคนว่าสจสีได้จักสอบเนาะสําหรับปีนี้ปีนี้สิด้ยักสอบของหน้าปีนี้บางปีกะได้หลายบางปีกับ่ได้หลายเนาะเพราะว่าปีนี้เป็นเป็นปีที่ไพ่ไพ่กะแบบได้หน่อยนะจากทีหกหกสิบสเนาะนาเขาจะได้หกสิบได้สามสิบนี่ได้ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งเลย เข่านะมันเป็นพญ,ญาทุกคนน่าสะเ้าก็เป็นพญ,ญาในเข่าตัวนี้นะมันเป็นพญ,ญาเนาะมันก็เลยได้เกี่ยวน้าหลังถ้าว่ามันบเป็นพญ,ญานีกอะสิดได้เกี่ยวไวในพร้อมกับรถเก,กีเเ่ยเพื่อแหละแบบเข่ามันเป็นพญ,ญาเนาะก็เลยแบบมีห่วงแก่ห่วงอ่อนแต่ตอนนี้ไม่ยังโบเก่เบิดอะไรแก่บบเบิดขยะนำมาเลยเมื่อเช้านี้นะฝนตกทุกคนตกแบบเบาๆบางๆเนาะแต่ว่า อ่าโบแห้งค่ะคนแห้งี่กระสีโบไดปันได้ไมานี่อ่าภาวนายจะตกแห้งเด้ออยู่ตกแห้งเด้อราว่าสีโบไดปันเขานี่นะกล่องกองเขาสาอดโจกระอยู่ทางหลังเนาะทุกคนสามสามทงสามถุงทัง้งตัวนี้เลยตัวนี้มีให้หนึ่งไปนี้ทุงทุงหนึ่งเลยกองง่ายๆทุกคนพวกสูงๆนะเนาะแต่สอดโจถ่ายไก่ไมันก็ะสีระมาณนี้แหละกลองนั่นนะ อีทงบางทีซาโจลงไปบอกมันมีหอยมีนกนะนะได้อยู่ประมาณสามลดทุกคนแต่บบฮู้ว่าสีได้ยักสอบเนาะปีปีกายนี่ได้อยู่สองร้อยสองร้อยปายเออสองร้อยสามร้อยนี่แหละทุกคนปีนี้ยังโบฮู้ตอนนี้ก็ได้ฮู้อยู่แต่ว่าได้สองร้อยปลายนี่แต่ว่าปลายเท่าไรยังโบฮู้แต่มาเล่สาโจปั่นและสาโจจังสีให้คำาตอบเนาะว่าปีนี่สีได้หลายปันไดเอฟซีถามมาว่าอัน ปีนี้ได้ลายมาสตอเจอได้เข่าลายคือซิซัมเ่ซิได้ขายเนาะแกเมนอยู่ว่าได้ขายบางเถื่อกะอันนั้นเอาก็ะมีพรผะละเนาะระละหลากหลายเอาไว้เห็ดขาปลูกน่าแซงกับประมาณอยู่ซีหาชิปสองเพื่อเลยทุกคนได้ก็ขายกับคือซิบุได้ขายลายปันไดดอก ขยคยก็จะไปเลือกใครหลายดอกเพราะว่าเขาเสียไว้เห็ดเขาปลูกนะแซงให้เบ่งน้ากันกน้องทุกคนว่าเขามันสิเก่เก่สําใดคือเสาโจวบอกมันเป็นพญารือเป็นเป็นในใดน,น,นะไปเบ่งน้ำกันเลยสิเสือตัวเดียวเลยได้ไหมนี่มือแต่ละมือแล้วลใส่สามตัวจะไปรีวิวหน้านะคะพี่น้องโอ้ลืมศบมือ มือจะดำนี่มึงเนี่ทุกคนเป็นย้อนไว้เนาะย้อนแบบนี้ข่าวโปเกข่าวโปเกขาวโปเกแกโปเกเมื่อนี้ก็นำมาเลยเลยพี่น้อง,งตามเคยเนาะเบาอุ่นเบาอุ่นหมกเขียว เบิ่งเนาะมันมันเป็นพญา,านเลยทุกคนเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แหละมันได้แบบกระปิดกระปีกระปิดกระปล่อยเข่าบเต็มเม็ดเต็ม <ๆ S 2> หน่อยเลยต้องบอกมันต่างเขาเต็หน่วยต้องเอาอันนี้เต็มในนี้เลยนี่กองเข่าอยู่สามสามกองมันรุดน้ำกันเลยทุกคนว่ามันนี่จีได ลายปันไดเนาะจากที่เสาโจ๊บปันมากกันหลายเถื่อตัวหลายที่กับบกเคยได้หลายได้แต่สิบเสาศพเพ่านั้นหนึ่งมึงเนี่ยบโถกเลยยังค้งให้สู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 ้อม ตรงคู่ใช่้ช่คู่อนี้เป็นหูต้นหักต้นหักอะไรคะฮ่ขึ้นมาม้าหนี่กระิ่นกล้วเลยห้าแต่ลายไม่เมือนันะไปวางด้วยไปด้ววันเดียวได้ดันเขาเขาไขาั่งนลบบ โอ้ไวเถอะไวเด้อหานะอหืม

เดียเ๋ยวแล้วเลยทุกคนตอนนี้กันยังหมัดเน,ะนาะจะน่คขับสมิมัดสักหน่อยกกงนั้นหากระไดรถหนึ่งยังประมาณอีกสองรถกองใหญ่เดี๋ยวสาจาวัวจิปันและสจ๊สิข้นกองมาและถ่ายห้มพห้ทุกคนเมืองเนาะว่างงสใีใหญ่จำไดประมาณตกประมาณอยู่อันสิบกว่าม็อกตัวนี้ก็สองกองเนาะเข่า หลายหน้าแล้วก็เข่าหลายแนว็กน้อยคะกสิลงไปมัดเอานเนอเมันกินส้มนะทุกคนกินส้นเฮยกระสิ้สกสากันลงไปปันนป่นเข่าโง่เงี้ยไอ้ปั่นข่าทุกคนนี่พี่น้องในตปะเทศงในกินท้าไงกันนะครันี่เอกตอนเัา ยังอุ่นเห็ดสาไตอนไม่ได้เกียวรอดเลยเดี๋ยวโอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายเตะตะจะขักว่าสามเมื่อนะใ้กะชวยเอาอุ่นเห็ดพอดีสามถ้่วยสะอ้พวเน้อพี่น้องนี่ทำเขามะขามของข่อยกินนี่ยยำมัพวเนื้อเนี่ยตายุดเด้วยนสมะม่าพี่น้ององคลาากมงอกินชมนั้นด้วย กินข้าก็ปเชียงนียนีนะขนาดน้ากกอยังเข้มดตัวเองเองเมื่อกี้ขาวก็เมื่อกี้ข้าก็มาหายใจได้ใช่ตัวทำไไหลมันกกล้าใช่ไปที่ที่เลยวิจุกรแล้วย่ไม่ได้แล้วยิ่ชิลไม่ได้เหรอเขาเป็นแนั้นนะตายมือแมวนะคนเขาาล ยัโป้โยางโป้สูงแหง้งตบเข้ไปในข้อหักหันีมาถาปันเข้านะแล้วเนี่ย เขาพอมเลยคนเพราะว่าตอนนี้เขาหมัดไว้แล้วอันใ้หนึงเนาะรถปั่นมันมาปั่นก่อนยมันต่ำก็เลยรถปั่นมาปั่น่านแล้วเขาขนไปใต่ไต่ไต่ไปปั่นเพื่อเขาคนแล้วกับพวกคนกับศาหนาปั่นแล้วบอกเลยว่าขาสิแล้วก่อนใช่รถแฮกเตอร์ดันไปเลย เปลี่ยนปลีป่นนันอืมวันมันอู้ของเงินเลยเมือนนี้นะ กับปั่นเนี่ยเจ้าเขา้าเจ้าเขา้าเจ้าเขา่าเจ้าเขา่า,ขาไปๆปกีตารไปแม่งหลายกล่องเลยทุกคนควัน,นวทุกของเรือนแนวยิบเข้าปั่นเอาเข้าออกแล้วเขาา่างวงมะลามถดต้น งานใดหม่ได้เหมือนั้นได้หาทุกคนนี่คือวิธีซีวิตเก้าวหน้าทุกคนประมาณนี้เนาะเป็นประมาณนี้เมันมีคนงานของเผื่อนเด้ เาบบนี้เอาเอามาันไปเฉลยกายบ่เจ้าหายข้าเจ้าไม่มีข่าวม่มีลมันไปเกี่ยวเลยมันเอารถไถรถยางรถยางไปมันเห็ดมูดคนคือว่าจะนี่ทุกคนปั้นวันนี้อก็ได้กองหนึ่งกองนี่ได้สามสิบสองสอกกองไม่นี่ผูกลูไปให้ลุมผูรู หยัดใหม่เนาะก็ะสอกว่าวันน้ำเขานะอเลยลูกที th hmm? ่ย well, uh ันลูกไปเพียงเอาตัวหนักกองยันเนี่มันลุ่มลยชันเนาหน่อยโกองเฮียงดังๆๆแบน้เดนเดีวเด่เดเร็วเลยทุกคนมาบรท่านบนลินํามันมะเยงไม่มีบปลูกอันทานงกนี้มันี่เด็ดเดกอันนี่เราไปเมียได้ได้ยักโซ่แล้วได้ชิด้วมือได้ยักโซ่ลกิ่มาฮะ นี้มาพราทนานทุกคนตัวน,นั้นที่แรกวันเจ้าสิไ่ทายเบิ่งแล้วเขวาขนาประมาณสองเถวแหละปฏไทยเนาะเบิ่งกองเพื่องเลยก็ได้เบิ่งกองเพื่องเอาบา่เบิ่งกองเพื่องเอาพอมาพระทานเนาะได้เขาจึงไปเบิ่งในบนเงียนเข่าเอาได้หกหกสิบหา้า รวมเบิดได้สองร้ยเจ็ดสิบตไหมวะตวห้องเขาสามร้อยเขาเป็นพญาติเด้เอ้มันดีเพได้แค่นี้เสียบ้านงเสียหายหลายเสียหายหนักทุกคนสาดโจถ่ายบทันานนองสาโจกันเลยมาถ่ายทางนี้ให้เบ่งนะทุกคน,<า>กคนปีนี้ได้สองร้ยเจ็ดสิบ สสบทุกคนปีนี้นะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้สจ๊จอก็จบเพียงสำเนาขอผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สจ๊วตในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สจ๊หสเหตุคลิปต่อไปเนาะทุกคน